อนุญาตนะครับ อันนี้ชื่อคุณอะไรครับ
ธนัทพงษ์เปรมทองครับ
คุณ คุณธนพลนะครับ
ครับ
ผมคุณธนพลครับเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้เลย
ใช่ครับ
ครับผมด้านหลังเนี่ยครับที่กำลังตอกเสาเข็มไมโครไพล์ตรงนี้สร้างต่อเติมอะไรครับ
ครับ เป็นห้องครัวครับ
เป็นห้องครัวนะครับเห็นว่าสร้างถึงข้างบ้านเลย
ครับ ใช่ครับ
ครับผมแล้วทำไมถึงเลือกใช้เป็นไมโครไพล์ครับ
อนาคตมันจะได้ไม่ทรุด
ก็คือจริงๆแล้วคือกังวลเรื่องของการทรุดเลย
ครับ ใช่
ก่อนหน้านี้เคยมีการต่อเติมบ้างหรือยังครับ
ยังครับ
ยังนะครับแต่ว่าก็คือศึกษาหาข้อมูลว่า
ครับ ใช่
ทำไงไม่ให้มันทรุด
ใช่ครับ
นะครับแล้วทำไมถึงเลือก HOME PILE ครับ
มันมาตรฐานนะครับ มันมาตรฐานที่เราศึกษาดูครับ
ครับก็คือได้ดูข้อมูลแล้วอะไรแล้ว
ครับได้ศึกษาข้อมูล
แล้วพอน้องทำงานเป็นไงบ้างครับ
โอ้ ประทับใจครับ น้องเขาขยันแล้วก็ดูแลดีมากเลย
ครับผม
ครับ
โอเคก็คือในจุดนี้ในการตอกเสาเข็มไมโครไพล์เนี่ยก็คือยังไม่ได้มีจุดไหนกังวลใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับผมในอนาคตเนี่ยมี plan ที่จะทำตรงไหนเพิ่มเติมไหมครับ
ก็น่าจะทำเพิ่มทางนู้นนะครับ
ในจุดที่กองเสาเข็มอยู่
อาจจะ ใช่ครับ
โอเคครับผมงั้นขอบคุณมากเลยนะครับครับผมครับ
ครับครับ